สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะพบกับครูฟ้าในวิชาคณิตศาสตร์นั่นเองเนาะอ่าสำหรับในคาบเรียนนี้เราจะเรียนกันในหน่วยของเรื่องร้อยล้านเนี่ยเป็นสัปดาห์สุดท้ายละอ่าแล้วเราก็จะได้ขึ้นเรื่องใหม่กันสําหรับในสัปดาห์นี้นั่นเองอ่านะเราก็จะเข้าสู่เรื่องของคําว่าอ่ากำไรหรือการขาดทุนโดยเป็น ในรูปของร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นั่นเองอ่อาคราวนี้เราในทิ์นี้เราจะพูดถึงเรื่องกําไรขาดทุนถ้าใครบ้านใครขายของหรือใครเคยขายของเนี่ยเออเราก็จะพอนึกออกใช่ไหมว่ากําไรหรือการขาดทุนเนี่ยหมายความว่าอะไรมองในเรื่องการขายของเป็นหลักนะลูกกําไรหรือขาดทุนในส่วนใหญ,ญ่จะอยู่ในเรื่องของการขายของเป็นหลักเลยเออถ้าใครขายของเป็นเคยขายของเนี่ยครูเชื่อว่าหนูจะต้องมองออกว่ากําไรหรือารขาดทุนเนี่ยเป็นแบบไหน แต่ครูจะมาขอทวนก่อนในความหมายของการขายของเนี่ยจะหากําไรหรือจะหาการขัดทุนได้เนี่ยเราจะต้องมีการลงทุนถูกไหมลูกเออใน,ในการลงทุนเนี่ยหรือก็ทุนที่เราที่เรามีเนี่ยหมายความว่ามันเป็นราคาหรือตังที่เราเนี่ยต้องไปซื้อสินค้ามาในการลงทุนสมมุติว่าหนูอยากขาย มะม่วงหนูก็ต้องเอาตังที่หนูมีเนี่ยไปซื้อมะม่วงถูกไหมเพื่อเอามะม่วงมาขายอีกทีหนึง่งเออซึ่งตังที่หนูเอาไปซื้อมะม่วงเนี่ยเราเรียกว่าทุนอ่ะแล้วคราวนี้ก็มาดูที่ราคาขายราคาขายก็คือราคาที่หนูต้องการอยากจะขายให้ลูกค้าเขามาซื้อเราเออสมมติหนูลงทุนในการซื้อมะม่วงไปหนึ่งบาทอ่ะตอนขายหนูอาจจะขายสัก 150หรือ180ก็ได้ราคาขายอยู่ที่หนูว่าหนูต้องการที่จะได้กำไรมากหรือน้อยอยู่ที่คนขายได้เลยคราวนี้มาดูที่คำว่ากำไรขาดทุนหรือเท่าทุนถ้าราคาขายมากกว่าทุนเนี่ยหมายถึงกำไรคือ,อยังไงเหมือนถ้าสมมติว่าหนูขายขายขายมะม่วงเสร็จปุ๊บ หนูก็ม่นั่งนับใช่ไหมว่าหนูขายวันนี้หนูขายได้เท่าไหร่ถ้าตามที่หนูได้ขายวันนี้ได้มากกว่าสิ่งที่หนูลงทุนไปสมมุติว่าหนูลงทุนไป็น100แล้ววันนี้หนูขายได้ทั้งหมด150แสดงว่าหนูได้กําไรนั่นเองถ้าราคาที่ขายเสร็จแล้วเนี่ยเราได้มากกว่าทุนแสดงว่ามันจะเป็นกําไรแต่ถ้าหนูขายเสร็จแล้วแล้วปรากฏว่าราคาที่หนูขายไปเนี่ย มันน้อยกว่าทุนที่หนูลงแรงไปเนี่ยแสดงว่าทาไมลูกขาดทุนนั่นเองเออไม่ใช่เรื่องยากเลยและสุดท้ายคือการที่ละตังที่เราได้มาหลังจากการขายเนี่ยมันเท่ากับพอดีกับทุนที่เราลงแรงไปเลยเราจะเรียกเขาว่าเท่าทุนนั่นเองอ่ะมีสามอ่านมีกาําไรขาดทุนแล้วก็เท่าทุนแต่ส่วนใหญ่สิ่งที่หนูจะเจอเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคําว่ากําไรกับขาดทุนนั่นเองอ่ะมาดู โจทย์อบอกว่ากําไร30%ถ้าเขาให้มาเป็นเปอร์เซ็นต์หรือเป็นร้อยละเนี่ยอย่างแรกให้หนูนึกถึงง่ายๆก่อนเลยนึกถึง100ให้หนูคิดเป็นแบบเบสิกเบสิกเลยว่าทุนของหนูคื100อ100อะหมายความว่อะไรถ้าทุนหนู100ใช่ไหมเขาบอกว่ากําไร30%ก็หมายความว่าหนูขายได้กําไร30บาท ดังนั้นถ้ามาสรุปก,ก็จะหมายความว่าถ้าหนูมีทุน100บาทได้กำไร3าไร30%ก็หมายความว่าขายไปได้ทั้งหมดเท่าไหร่ลูก100ก็คืออ่ะเด,เดี๋ยวเดีครูคิดให้ดูนะอ่ะอ่ะนี่หนึ100ตรงนี้เนี่ยอันนี้คือทุนถูกไหมอ่ะสาตรงนี้ก็คือกำไร พอรวมกันเนี่ยก็จะได้องมาเป็น130บาทอ่าแสดงว่านี่คือราคาขายทั้งหมดอ่ะมาดูที่อันต่อมาเขาบอกว่าขาดทุน4 2โจทบเปอร์์ก็บอกอยู่แล้วว่าขาดทุนแสดงว่ามันจะต้องน้อยกว่าทุนใช่ไหมอ่ะถ้าสมมติว่าเราให้ทุนมา100้เขาบอกว่าขาดทุน42เก็หมายความว่าอ่ะคิดแบบง่ายๆเลยแสดงว่าขาดทุนไป42บาทหมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้าทุน100เนี่ยแสดงว่าขายไป ขายไปหมายความว่าก็เอาทุนตังอ่ะตรงนี้คือทุนนะอาทุนตั้งแล้วลบด้วยอ่ะสิ่งที่โจทย์กําหนดมาคืออะไรอ่ะขาดทุนก็เอามาลบขาดทุนอ่ะเอามาลบกันก็จะได้ออกมาอยู่ที่58เออถ้ามองง่ายๆกํากไรเนี่ยคือบวกขาดทุนคือลบนั่นเองอ่ะมาดูอีก เขาบอกว่ากำไร69รู้แน่ๆเลยถ้าพูดถึงกำไรต้องเอามาบวกบวกกับ100ที่เราคิดเป็นฐานให้หนูเข้าใจง่ายๆเลยเออก็หมายความว่าถ้ามีทุน100บาทกำไร69ก็คือขายได้กำไร69บาทหรือถ้าทุน100บาทขายไปได้ก็เอาทุนตั้งแล้วบวกด้วยสิ่งที่โจทย์กำหนดมาก็คือ69ก็แสดงว่าได้กำไร1 69บาท มาดูต่อมาบอกขาดทุนร้อยละสิบสองอ่ะแน่ๆเลยถ้าขาดทุน่ยหมายถึงว่าถ้าจะเทียบกับหนึ่งอยก็คือเอามาลบหมายความว่าถ้าทุนเนี่ยหนึ่งร้อบาทขายขาดทุนไป12บบาทอ่ะก็แสดงว่าเขาก็อยากรู้ว่าแล้วตังค์ที่ขายได้มัน,นคือกี่บาทก็เอาทุนตั้งนี่ทุนตั้งนี่คือทุนแล้วก็ลบด้วยขาดทุนก็จะได้ตรงนี้ออกมาเป็นราคา ที่ขายนั่นเองอ่ะเนี่ยเออยากไหมอ่ะมาดูอีกเขาบอกว่ากำไรร้อยละร้อยเลยอ่ะกำไรที่รู้อยู่แล้วว่าต้องบวกถ้าเทียบกับ100อ่ะก็หมายความว่าถ้าทุน100เนี่ยขายได้กำไร100บาทหรือก็คือเอามาคิดดูที่ราคาที่ว่าถ้าแปลงเป็นการขายขายได้เท่าไหร่ใช่ไหม mm hmm. ก็มาบอกว่าอ่ะ100หนูเอา100ตั้ง100เนี่ยคือทุน แล้วก็บวกด้วยกําไรหนูก็จะได้ราคาแออกมาลูกคือราคาขายอยู่ที่200นัอนเองอ่ะต่อมาเขาบอกว่าขาดทุน65%อ่ะขาดทุน65%ก็หมายความว่าต้องลบเอออ่ะลบหมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้าทุน100บาทใช่ไหมขายขาดทุนไป65บาท แสดงว่าขายเท่าไหร่แล้วก็มาดูว่าถ้า100คือทุนก็บอา1หนที่เป็นทุนตั้งแล้วลบด้วยขาดทุน65%ใช่ไหมอ่ะนี่ขาดทุนก็จะได้ราคาขายออกมาก็คือ35บาทอ่ะนี่คือราคาขายเอออ่ะเป็นอันเสร็จอ่ะต่อมามาดูอีกเขาบอกว่ากำไร40%หมายความว่าอะไร อ่ะกำไรก็คือบวกใช่ไหมเอามาบวกกับ100ที่เราไว้เทียบอ่ะก็หมายความว่าถ้าอยากรู้ว่าเขาขายไปเท่าไหร่ใช่ไหมกำไร40%รขายไปเท่าไหร่ก็คือเอาทุนตั้งนี่อ่ะบวกด้วยกำไรก็จะได้ออกมาเป็น140เนี่ยคือราคาขายอ่ะก็คือถ้าสมมุติว่าโจทย์ข้อนี้ถ้าพูดให้เป็นความเข้าใจง่ายๆอ่ะก็คือ ลงทุนไป100บาทขายได้กำไร40%ก็คือขายได้กำไร40บาทแสดงว่าวันนี้ที่ขายได้ทั้งหมดเนี่ยราคาที่ขายก็คือ140บาทนั่นเองอ่ะต่อมาขาดทุน18%ก็หมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้าลงทุนไป100เนี่ยขาดทุนไป18%ก็หมายความว่าเอาทุนตั้งนี่เลยคิดง่าย,ายๆเอาทุนตั้งลบด้วย18%คืออะไรอ่ะ 18%, 18. อซบไหมอ่ะ ขาดทุนก็จะได้ออกมาเป็น82บาทซึ่งคือราคาขายใช่ไหมอ่าเป็นอันเสร็จอ่ะหนูลองเปิดแบบฝึกมาลองทำกันอ่ะหนูดูหนูดูที่หน้าจอนะอ่ะหน้าจอเขาบอกว่าให้หนูบอกความหมายโจทย์ข้อที่หนึ่งบอกขาดทุน20%ขาดทุน20%หมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้าทุน100บาท ถ้าทุน100บาทขายคัดทุนไปกี่บาทลูกคือ20บาทหรือหรือถ้าทุน100บาทเนี่ยขายไปเท่าไหร่หนูก็เอา100ตั้ตังแล้วลบด้วย20จะได้เท่ากับ80บาทนั่นเองเอออ่ะมาดูที่อันที่2เขาบอกว่ากำไร45บาทก็หมายของว่าถ้าทุน100บาทเนี่ยจะขายได้กำไร45บาท หรือถ้าทุน100บาทแสดงว่าตอนขายขายได้เท่าไหร่เราก็ต้องหาราคาขายก็คือเอาทุนตั้งแล้วแล้วอันนี้กำกำไรใช่ไหมกําไรก็คือเอามาบวก45ก็จะได้ออกมาเท่ากับอ่ะก็จะเท่ากับ1 4 5บาบาทนั่นเองอ่ะยากไหมลูกไม่ยากคราวนี้มาดูที่ในใบงานที่ครูให้อ่ะหนูก็มาดูในใบงานที่ครูให้ อ่ะนี่ใบางานที่กูให้ไปใบางานที่11เรื่องกําไรขาดทุนอ่าเขาบอกว่าให้หนูตอบคาถามต่อไปนี้อ่ะคราวนี้ก็มาดูเขาบอกว่าซื้อนาฬิการาคา100บาทขายไปในราคา150เขาอยากรู้ว่าขายนาฬิกาได้กําไรหรือขาดทุนลูกลงทุนร0อยเดียวอะ่ะขายไป150บาทแสดงว่าเราได้กําไรนั่นเองอ่ะหนูก็เขียนไปว่าตอบว่าได้ กำไรถ้าคุณถามว่าได้กำไรกี่บาทละ่ะดนูทำยังไงอ่ะหนูก็เอาเอาอะไตั้งกี่บาทลงทุนไป100ขายไป150แสดงว่าได้กำไรเท่าไหร่50บาทนั่นเองเอออ่ะต่อมาข้อที่2เขาบอกว่าซื้อรองเท้าไปในราคา100บาทขายไป95บาท ขายรองเท้าได้กําไรหรือขาดทุนหลูกลงทุนไปร้อยหนึ่งอะแต่ขายได้แค่95เองได้ได้เป็นกําไรหรือขาดทุนหลูกขาดทุนถูกต้องอะขาดทุนใครตอบขาดทุนก็ถูกต้องก็ตอบไปว่าขาดทุนถ้าคุณถามว่าขาดทุนกี่บาทหนูตอบได้ไหมอะขาดทุนก็คือ5าบาทเอออะต่อมามาดูที่ข้อที่3เขาบอกว่าลงทุนทําขนม100บาท ขายได้กำไร20%แสดงว่าขายขนมได้กี่บาทอ่ะข้อนี้เขาบอกว่าลงทุน100ขายได้กำไร20บาทขายได้กำไร20บาทเนี่ยถ้าแปลงเทียบกัน100แสดงว่าข,ขายได้กำไร20บาทถูกไหมแสดงว่าอยากรู้ว่าได้กำไรเท่าไหร่หนูก็เอา100%ตั้งแล้วบวกด้วย20จะเท่ากับ120บาทนั่นเองอะ เอออะอันนี้เป็นการบ้านเนอะหนูก็ไปทําข้อที่เหลือมาให้เสร็จอะคราวนี้คราวนี้คราวนี้ในชีวิตจริงเนี่ยไม่ค่อยเจออะไรที่ค้าขายกันในราคาที่เราลงทุนใน100บาทถูกไหมไม่ว่าเราจะไปซื้อนู่นซื้อนีนะ่เราจะไม่ค่อยเจอ100บาทดังนั้นเรามาดูที่โจทย์ถ้าว่าไม่ใช่100ลักขึ้นมาทำไงโจทย์ข้อนี้เขาบอกว่าซื้อโคมไฟอันหนึ่งในราคา960บาท ขายได้กำไร25%าเขาอยากรู้ว่าร้านค้าเนี่ยขายโคมไฟได้กำไรกี่บาทและขายไปในราคาเท่าใดอถ้าโจทย์อยากรู้ว่าได้กำไรกี่บาทถูกไหมข้อนี้หา2แบบนะลูกอะอย่างแรกสิ่งที่หนูจะต้องหาให้ได้ก่อนก็คือได้กำไรกี่บาทและขายไปในราคาเท่าใดอะ ล้วก็มาดูข้อแรกก่อนก็ถามว่าร้านค้านี้ได้กําไรกี่บาทอ่ะวิธีทําโจทย์อยากรู้ว่าอ่ะนี่คือคตอบข้อที่1นนะอ่ะนี่นี่กำไรกี่บาทอันนี้คือคําตอบที่1ได้กําไรกี่บาทหนูก็มาดูโจทย์บอกแล้วว่าได้กํไราเปอร์เซ็นต์ถูกไหมอ่ะได้กําไรได้กํไราเปอร์เซ็นต์ถูกไหม ของทุนเท่าไหร่ลูกของทุนทุนแล้วเท่าไหร่อะของทุน960พร้พี่ทำก็มาดูได้กำไรเท่าไหร่ลูกกำไรก็คือ25%เขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนก็คือ2 5ส่วน1 0ของแทนเครื่องหมายคูณทุนคือเท่าไหร่960อ่หะหนูก็ทำการ ทำการอะไรลูกทาการจับคู่หาคําตอบเลยอะยี่สิบห้าอ่าเก้าร้อยหกสิบก่อนเก้าร้อยหกสิบมีส่วนเป็นหนึ่งใช่ไหมอะเราก็จับคู่ในแนวทะแยงอะยี่ห้าจับคู่กับหนึ่งไม่มีอะไรที่ตัดกันได้แต่ถ้าหนึ่งร้อยกับเก้าร้อยหกสิบอะไรตัดกันได้ลูกคืออะคือศูนย์อ่ะเดี๋ยวผูเปลี่ยนสีก่อนอะคือศูนย์ใช่ไหมอะหนูก็ตัดศูนย์ที่หนึ่งร้อยหนึ่งตัวตัดศูนย์ที่นี่อีกตัวอ่ะ ก็จะได้ออกมาเป็น25ส่วน10คูณกับ96ส่วน1อ่ะถ่ายแยง90กับ10กับ96อ่ะมีอะไรตัดได้ไหมถ้าถ้ายแยงไม่ได้ลองดูบนกับล่างอ่ะเมื่อกี้ถาแยงแล้วลองดูบนกับล่าง25กับ10ตัดกันได้ไหมลูกตัดกันได้โดยใช้อะไรเอ่ยใช้แม่ อะไรที่มี25กับ10อยู่ในแม่เดียวกันนั่นก็คือแม่5นั่นเองอ่ะ5คูณอะไรได้25อ่ะก็คือ5 5คูณอะไรได้10ลูกก็คือ2นั่นเองอ่ะหนูก็จะได้ออกมาอยู่ที่5ส่วน2คูณ96ส่วน1อ่ะลองสิมีอะไรจับคู่กันได้ไหมอีกอ่ะปรากฏว่าทำไม ดูไปดูมาถ้ากับสองจับไม่ได้แล้วต่กลับมาดูที่2กับ96ถ้าจับคู่กันครูบอกแล้วถ้าเลขที่ลงท้ายด้วยเลขคู่อะไรจะหาลงตัวเสมอลูกคือแม่2อ่าหนูก็เอา2คูณอะไรได้สองก็คือ2คูณ1 2อคูณอะไรได้96ก็ครึ่งหนึ่งของ96คือเท่าไหร่ลูกก็คือคือ4 10ส แปนั่นเองอ่ะเราก็จะได้ออกมาว่า5คูณกับ48อ่ะอันนี้ส่วน1ถูกไหมอันนี้ก็ส่วน1แต่เราจะไม่นิยมเขียนเราจะเขียนแค่5คูณกับ48พออ่ะคำตอบที่ได้คือเท่าไหร่เอ่ย5คูณกับ48อ่ะคิดติ๊กตอกติ๊กตอกก็จะได้ออกมาเท่าไหร่คะ200 40นั่นเองอ่า แสดงว่า240ตรงนี้ก็คืออะไรลูกคือกำไรอ่ะได้แล้วต่อมาโจทย์ถามว่าขายไปในราคาเท่าไรอยากรู้ว่าสิ่งที่ร้านค้าขายเนี่ยขายไปในราคาเท่าไหร่หนูก็วิธีคิดง่ายๆขายราคาก็เอาทุนขึ้นมาก็คือเอาทุนแล้วก็ ถ้ากำไรก็คือบวกใช่ไหมลูกอ่ะก็บวกไป240คำตอบก็คือาไห่ลูกติ๊กตอบติ๊กตอบคำตอบก็คือ960บวก240เท่ากับ1น0 0ันั่นเองอ่ะแสดงว่าข้อนี้ก็ตอบได้เลยว่ากำไร คือ240ขายไปราคา1 2 0 0 200นั่นเองอ่ะ200บาทอ่ะใส่หน่วยด้วยอ่ะเป็นอันจบไปอีกหนึ่งข้อคราวนี้มาดูที่ข้อถัดมาอ่ะข้อที่2เขาบอกว่าขุนซื้อกระเป๋าในราคา1,340บาท ขายต่อให้ออมสินขาดทุน5%โจทย์อยากรู้ว่าออมสินซื้อกระเป๋าใบนี้ราคาเท่าใดอ่าคราวนี้โจทย์ถามอันเดียวเลยว่าขายในราคาเท่าใดอ่ะหมายความว่าถ้าเราคิดนะคิดเป็นเป็นง่ายๆก่อนเขาบอกว่าซื้อมาเนี่ยซื้อมาตรงนี้คือหมายความว่าคือทุนนั่นเองอ่ะทุนของข้อนี้คือ 1, 3 4 0 แล้วขายต่อไปเนี่ยขาดทุนขายขาดทุน,ทนหมายความว่าเราต้องทําไมลูกต้องน้อยกว่าราคาทุนเออดังนั้นเราก็มาดูสมมุติว่าเรามาการทําการเทียบเทียบนะสมมุติว่าทุนหนึ100บาทนะ,ะขาดทุนไป5%หมายความว่าอะไรลูกหมายความว่าถ้า ทุน100รบาทขาดทุนไป5%ก็แสดงว่าคือเขาขาดทุนไปขาดทุนไปอเท่ากับเท่าไหร่5บาทนั่นเองอหมายความว่าขาดทุนเท่าไหร่อยากรู้ว่าราคาขายขาดทุนราคาขายขาดทุนคือเท่าไหร่หนูก็เอา100ตั้งแล้วลบด้วยขาดทุน5%ถ้าเทียบกับ100่้อก็คือ5บาทใช่ไหมก็คือ100อลบ5เหลือ95บาบาทนั่นเอง อ่ะแต่โจทย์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 เขาบอกว่าไม่ทุนเนี่ยมันคือ1,340งพัมั้ยใช่ไหมอ่ะดังนั้นหนูก็เขียนมาโจ์ก็เอาหนูก็เอาทุนตั้ง1,340ตั้งถูกไหมอ่ะของขอ่ออ่ะหนูก็ใช้เครื่องหมายคูณได้เลยอ่ะคูณหมายถึงว่าอ่ะทุน1,340ใช่มั้ยใช่ไหมอ่ะคูณกับสิ่งที่หนู เทียบอ่ะปกติเนี่ยหมายความว่าถ้าหนูขายขาดทุนห้าเปอร์เซนใช่ไหมอ่ะหมายความว่าตอนขายหนูขายไปเท่าไหร่ลูกถ้าขาดทุน5%้าเปเสมยัยหมายถึงว่าตอนขายหนูขายได้เท่าไหร่อ่าเก้าสิบห้าปเซนตนั่นเองอ่ะดังนั้นหนูก็เอา9 5้า้าเซนเนี่ยมาค,คิดก็คือ9 5้าเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้ก็คือ9 5้าสิบห้าส่วนหนึ่งนั่นเองอ่ะ คราวน,นี้เราก็มาทําการจับคู่อะจับคู่1340อะจะมี1ซ้อนอยู่ใช่ไหมอ่าก็ใส่1 3ึ่ง0จับคู่กับอะไรลูก100ก่อนอ่ะจับคู่ในแนวทะแยงก่อนสามารถทำไงได้ลูกตดัด0อ่ะ0ตดัดปุ๊บปุ๊บก็จะเหลือกลายเป็น1300อ่ะเหลือ หนึ่เหลือแค่หนึ่งร้อสา่คูณกับเกสอ่ะส่วน1ส่วน10อ่ะเจอแบบนี้ถ้าทะแยงตัดกันไม่ได้ก็ทำไมลูกตัดตัดแนวบนกับล่างอ่ะจับคู่บนกับล่างถ้าเจอแบบนี้รู้เลยแม่อะไรหารลงตัวลกลงท้ายด้ศูนย์กับ5ก็คือแม่5้านั่นเองอ่ะสิบ อะไร5คูณอะไรได้10หนูก,ก็คือ5คูณ2 95หนูก็ไปตั้งหารนั่เนอ่ะก็คือ95หารด้วย5จะได้ออกมาเป็น19ก็พอตัดเ็จก็จะได้ว่าอะไร134คูณ19ส่วน1อ่ะอันนี้เหลือส่วน2 อะปรากฏว่าถ้าจับบนล่างไม่ได้ลองดูทะแยงอีกทีสิ134่ง13รอ่ะหนึถ้าจับคู่กับกลับมาจับคู่กับ2ได้ไหมอ่ะลงท้ายด้วยเลขคู่เหมือนกันหมายความว่าสามารถจับคู่ได้อ่ะก็คือลงท้ายด้วยเลขคู่ก็แสดงว่าแม่2องหารได้ลงตัว2คูณอะไรได้2ลูก2คูณห่งได้สอง ก็มาดูว่า2คูณอะไรนึกได้134หรือก็คือ134หารด้วย2เองอ่ะหน4หารด้วย2มีค่าเท่ากับติ๊กตอกติ๊กตอกครูคิดให้ก็คือ67นั่นเองอ่ะก็จะได้ออกมา67คูณ19เศษ1ข้างล่างครูไม่เขียนนะลูกอ่ะหนูก็คิดดู67คูณ19ได้เท่าไหร่ ติ๊กตอกติ๊กตอกคำตอบก็คือ1273เาัองดังนั้นหนูก็ตอบได้ทันทีต่อออบตอบออมสินซื้อกระเป๋าไปในราคา1273บาทนั่นเองต่อมาดูที่ใบงานอีกหน้าหนึ่งที่ครูให้ไปอ่าเขาบอกว่า ร้านค้าลงทุนซื้อข้าวสารไป8,100บาทเมื่อขายหมดเนี่ยได้กำไร20%เขาอยากรู้ว่าร้านค้าได้กำไรกี่บาทคราวนี้โจทย์ทำหาอะไรลูกโจทย์ทำหากำไรอ่ะดังนั้นก็ดูแค่กำไรพอกำไรที่เขาให้มาคือเท่าไหร่ลูก20เปซนหมายความว่าอะไรหมายความว่าเขาให้หนูหากำไร20%ของ ทุนที่เขาขายได้ก็คืออ่ะกำไรของทุนเท่าไหร่ลูกอ่ะ8้0ยใช่ไหมกำไรคืออะไรกำไรคือ20%นหนูก็เขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนก็20ส่วน100ของแทนเครื่องหมายคูณ8,100นั่นเองอ่ะคราวนี้ก็ทำการอะไรลูกอ่ะทำการคิดจับคู่ซิอ่ะ 8100จะมีส่วนเป็น1เสมอทำการจับคู่20จับคู่กัน1ตัดทอนไม่ได้งั้นเปลี่ยนมาดูที่100กับ8,1 0 0ัสามารถตัดอะไรได้ดุตัด0อ่ยถ้า8100ตัด0 1ตัว100ก็ต้องตัดอีก1ตัวปรากฏว่ายังเหลือแล้รลูกเหลือ0ให้ตัดได้อ่ะอันนี้ก็ตัด1ตัวก็ต้องตัดก็จะได้ออกมาเหลือที่20 คูณกับ81ส่วน1แต่ส่วน1เราไม่นิยมเขียนใช่ไหมเราก็จะเหลือแค่20คูณกับ81อ่าหนูก็ไปทำการคูณมาว่า20คูณกับ81มีค่าเท่าไหร่ติ๊กตอกติ๊กตอกแล้วหนูก็คูณไม่คิดให้เนาะหนูก็เอามาคำตอบเนี่ยมาตอบตรงนี้ว่าได้กี่บาทนั่นเอง ดูดีๆนะโจทย์ถามหากำไรหรือโจทย์ถามหาราคาขายถ้าถ้าโจทย์ถามหาราคาขายก็ให้หนูกลับมาดูที่ตัวอย่างนี้เขาจะถามหาราคาขายหรือถ้ายังมองไม่ออกก็กลับมาดูข้อนี้ข้อนี้เนี่ยเขามีให้สองคำตอบก็คือมีทั้งถามทั้งกำไรแล้วก็ราคาขายอ่ลองดูว่าว่าโจทย์ที่ครูให้เนี่ย เป็นแบบไหนอย่างข้อได้เห็นแมเขาถามราคาขายก็จะมีวิธีการคิดอีกหนึ่งแบบแต่ถ้าเป็นาถามหากําไรก็จะคิดอีกหนึ่งแบบนั่นเองถ้าถามหากําไรกับถามหาการขัดทุนเนี่ยจะคิดแค่ใกล้กันเออคราวนี้คราวน,านี้หนูก็ไปทำาการบ้านที่คุณครูให้มาแล้วก็ เขียนชื่อข้างหน้าใบงานให้เรียบร้อยทุกคนนะคะอะแล้วเดี๋ยวเอามาส่งในวันที่เปิดเทอมละกันอะใกล้จะได้เจอกันแล้วก็ให้หนูเก็บวไว้แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนเปิดเทอมอะจะได้มาพูดคุยว่าใครทําผิดอะไรตรงไหนหรือไม่เข้าใจอะไรตรงไหนกันละกันเนาะอะ,อะการบ้านมี2แผ่นนะลูกที่ครูให้ไปอย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่อะไรให้เรียบร้อยเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ